มาดูพลังงานกองนี้กันนะคะ ว่าจะเป็นความรู้สึกของใครบ้าง ความรู้สึกจะเป็นอย่างไรบ้าง พักนี้มีความรู้สึกแปลกๆไหม เหมือนกับมีคนสนใจ มีคนแอบมอง แต่คงไม่ใช่ขโมยนะ เพราะมันเป็นความรู้สึกของคนที่รู้สึกดีๆกับคุณมากมาย ชอบคุณมากๆ แต่เขาอาจจะ พยายามหาทางเข้าหา หาทางเข้ามาพูดคุยกับคุณอยู่ก็ได้ หรือคนที่อยู่ไกลกำลังจะเดินทางมาหาคุณก็เป็นไปได้ เขากำลังคิดที่จะเข้าหา เพราะว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณมากนะ คนคนนี้ไตร่ตรองดีแล้วนะ ที่เขาจะเข้ามาพูดคุย จะเข้ามาเปิดตัวกับคุณ มันเป็นความรู้สึกที่ อยู่ในใจมากมาย เก็บเอาไว้ไม่ได้แล้วนะ หรือมันเป็นช่วงที่เขาหาโอกาสเข้าหาคุณได้สำเร็จนะ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะที่เขาอาจจะคิดไว้นานแล้ว และมีโอกาสที่จะลงมือทำในช่วงที่ใกล้ๆนี้ก็เป็นไปได้ เขาเป็นสายที่ถ้าจะเข้ามาจีบคุณแล้วไม่ได้เขาจะไม่หายไปจากชีวิตคุณแน่นอนนะ เพราะว่าเขาจะคิดเยอะคิดมากก่อนที่จะพูดอะไรออกไป คิดก่อนที่จะเผยความในใจ เผยความรู้สึกว่าคิดยังไงกับคุณนะ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณ รู้สึกว่าคุณสบายใจ คุณไม่อึดอัดกับเขานะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ตัวจริงมาแล้วหรออะไรเงี้ย ถึงเวลาที่คุณได้เจอกับคนที่ใช่แล้วใช่ไหม คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย คุณจะสามารถ balance ชีวิตให้ดีขึ้น แม้มันจะไม่หวือหวา แบบ โรแมนติกจ๋าหรือว่าพาคุณไป adventure หนักมากอะไรเงี้ย ชีวิตคุณจะรู้สึกว่าคุณสบายใจที่มีเขา มีกันและกัน ต่างคนต่างให้ความสุขกันและกัน คือเขาจะเข้ามาในรูปแบบที่ทำให้คุณไม่รู้สึกอึดอัด ไม่รู้สึกเหนื่อยใจ ไม่รู้สึกว่าคุณต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มาก มากมายอะไรประมาณนั้น เพราะส่วนใหญ่มันจะมีความสุขความสบายใจให้กันและกันแบบ กันเองเหมือนกับเป็นเพื่อนเหมือนรู้จักกันมากกว่านะ มากกว่าที่คุณต้องมาเก๊กหรือพยายามทำให้เขาชอบคุณหรืออะไรที่ มันจะทำให้คุณอึดอัดในระยะยาวนั่นเอง ฉะนั้นความรักหรือความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามาที่จะเข้ามานี้ มันจะไม่ใช่โรแมนติกเฟรชบอมนะ แต่เป็นความรู้สึกที่อยู่แล้วใจนิ่งใจฟู เขาจะเข้ามาในจังหวะที่คุณไม่รีบ และเขาก็จะไม่หนีไปจากชีวิตคุณอีกนะ เตรียมใจไว้เลยนะ อีกไม่นานจะมีคนมาพูดว่า คุณคือความสบายใจของเขาที่เขาตามหามานานนะ